สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุย patch season ยี่สิบ นะครับ จริงๆผมทำไปแล้วแต่ว่าผมจะทำใหม่เพราะว่าเขามีการปรับเวเนต้ามาอีกรอบหนึ่งให้เก่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าเวเนต้ายังเก่งไม่พอ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องน่าจะเก่งพอที่จะเป็นตัวที่ดีที่สุดของเกมตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ผมค่อนข้างพอใจนะ เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าตัวน้องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะดูเก่งใน rank น้อยๆ แต่ว่าใน rank สูงๆ คือโดนเคาน์เตอร์ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเวเนต้าโดนปรับอะไรบ้างนะครับ เอาที่ patch ที่แล้วก่อนก่อนที่เขาจะปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยก็คือเขาลดระยะเวลาในการหน่วงของเวเนต้าก็คือปกติเวลาเวเนต้าฟันเนี่ย หรือกด skill เนี่ยกว่าจะกว่าจะทำอะไรอย่างอีกอย่างหนึ่งได้เนี่ยจะต้องติดติด cooldown อ่าสิ่งที่เขาทำมาก็คือเขา buff ให้ตัวของฟันสับหัวอ่าพุ่งหมุนตัว แล้วก็อ่าตอนที่ปา ปาปาดาบคือหลังจากที่ใช้ skill เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถยกดาบต่อได้เลยเร็วขึ้น หรือแบบว่าฟันต่อได้เลยเร็วขึ้นนะครับ ทั้งหมุนแล้วก็ฟันต่อทั้งแล้วก็ตั้งการ์ดหรือจะแบบโยนแล้วก็ ฟันแล้วก็ตั้งการ์ดนะครับ เร็วขึ้นหมดเลยนะครับส่งผลทำให้ตอนนี้ก็คือกลายเป็นตัวละครที่ผมเคยพูดว่าเวนเนต้าเป็นตัวละครที่อืดมากๆแต่ตอนนี้คือไม่อืดแล้วคือผิวมากๆผิวพอที่จะแบบว่าเหนือกว่าพวกเกนจิหรือรีเปอร์ได้เลย แต่ว่าก็ยังเล่นค่อนข้างยากถ้าเทียบกับรีเปอร์เกนจิเวนเวนเจอร์พวกตัวล้วงอื่นๆนะครับแต่เวนเนต้าไม่นับว่าเป็นตัวล้วงนะครับว่าเป็นตัว melee นั่นเองอ่าเขาเพิ่มความสามารถในการปาไฟให้ ไฟวิ่งไวขึ้นทำให้เราสามารถพึ่งพา skill นี้แล้วก็ศัตรูหลบปาไฟได้ยากขึ้นนะครับ ตั้งแต่เขา buff อันนี้มาก็ทำให้ผมใช้ปาไฟเก็บ passive แล้วก็เก็บ ulti มากขึ้น แล้วก็ต่อเลือดศัตรูมากขึ้น ก็ ทำให้เล่นเวเนต้าแล้วคล่องคล่องมากขึ้นเนี่ยก่อนเข้าปุ๊บเราปาสองอันแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบปาแล้วแทบจะไม่โดนเลยนะครับแล้วก็ perk ดูดเลือด perk สับหัวดูดเลือด อันนี้ผมชอบมากตั้งแต่ buff มาเนี่ยผมแทบจะไม่อัพตัวของ stack passive เลยเพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นสาย solo rank เนาะเราก็มีโอกาสที่จะไม่ค่อยได้เพื่อนที่แบบปั้นเราหรือ heal เราเท่าไหร่พอผมอัพสับสับหัวแล้วดูดเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อมันทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าเรามีเลือดให้ตัวเองเยอะขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ผมบ่นไปเมื่อช่วงตอนทดลองเล่นว่าตัวมันดูดเลือดน้อย แล้วก็เอาตัวรอดค่อนข้างยาก ตั้งแต่ buff อันนี้มาก็คือเล่นคนเดียวได้ง่ายขึ้น แล้วก็ความคล่องตัวก็สูงขึ้นไอความอืดที่ผมบ่นก็เริ่มหายหายไปเยอะแล้วทำให้ตัวละครนี้คือแบบว่าน่าเล่นใน rank สูงๆมากขึ้นนะครับแถมเมื่อเช้าเพิ่งปรับขึ้นมาใหม่อีกก็คือ passive ตัว Raging Storm ของของ Major Major Perk นะครับก็คือพอกดแล้วหมุนตัวเนี่ย ปัญหาเลยที่ผมเจอเลยก็คือพออัพแล้วอ่ะมันอืดเนาะตอนนี้เขาก็เลยแบบว่าปรับให้พอกด skill นี้แล้วอ่ะเราสามารถ cancel animation เพื่อทำอย่างอื่นได้ไวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกางโล่ไวขึ้นหรือฟันได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของปาไฟอ่าก็คือหลังจากที่เราหมุนตัวหรือหลังจากที่เรากระโดดแล้วเนี่ย เราสามารถปาไฟได้ไวขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราคล่องตัวได้มากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ patch เนี้ยที่ buff เกี่ยวกับเวเนต้าเนี่ยคือเน้นไปทางทำให้เวเนต้าคล่อง แล้วก็สับเปลี่ยน stance หรือทั้งฟันทั้งปาไฟทั้งพุ่งได้ไวขึ้น โดยไม่ติด cooldown หรือไม่ติดหน่วงนั่นเองนะครับ เป็นการปรับที่ดีมากๆ เพราะนั้นตอนนี้ผมให้เวเนต้าจัดเป็นตัวละคร tier A แล้วนะ ในความรู้สึกผมน่าจะจัดอยู่ในตัวละคร tier A แล้วยังไม่ยังไม่ใช่ tier S เพราะว่าเล่นได้ไม่ทุกด่าน ด่าน sniper คือเล่นยากมากนะครับ แต่ว่าในด่านที่เธอเก่งคือเก่งมากๆ เก่งจนแบบว่าต้องเล่นเลยนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นตัวละครที่ถูกแบนมากที่สุดในช่วง rank น้อยๆ หรือในช่วงสภาพแวดล้อมที่ชอบเล่น support อย่างเช่นเมอร์ซี่คู่มอยล่าอะไรเป็นต้นแบบนี้นะครับ เพราะว่า support ที่รับมือเวเนต้าได้ดีตอนนี้ผมยกให้บิกิตส่วนแท้งที่รับมือเวเนต้าได้ดีที่สุดผมยกให้ไรฮาร์ดหลังจากที่ผมลองเล่นมา สอง วันนะครับผมเกลียด สอง คนนี้มากที่สุด นอกนั้นผมไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่อ่าแล้วก็เกลียดมากที่สุดอีกเรื่องนึงจะเป็นเรื่องด่านกว้างที่ต้องเจอตัวยิงระยะไกลเยอะๆ นั่นเองนะครับเรามาคุยเรื่องการปรับ balance ตัวอื่นเนาะจังก็ควีนเนี่ยค่อนข้างแปลกใจคือเธอไม่ค่อยเก่งใน rank สูงๆเท่าไหร่ แต่ว่าดันโดน nerf ในเรื่องของสับขวานที่ cooldown มากขึ้น หนึ่ง วิอ่าแต่ว่าผมรับรู้มาว่าจังก็ควีนเนี่ยเก่งมากใน rank น้อยๆนะครับก็เลยไม่แปลกใจว่าถ้าจังก็ควีนจะโดน nerf บ้าง เพื่อทำให้รูปแบบการเล่น rank น้อยๆเนี่ยนิยมตัวอื่นมากขึ้นอ่าแต่ว่าใน rank สูงแทบจะไม่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เลยเหมือนเป็นการปรับเพื่อโฟกัสผู้เล่นทั่วไปมากกว่า แต่ว่าความเก่งของจังก็ควีนยังเท่าเดิมไม่มีผลอะไรมากฮาซาร์ดเนื่องจาก patch ที่แล้วเนี่ยเขาโดน nerf ให้ตัวของตั้งการ์ดเนี่ยโดน headshot นะครับก็คือโดนยิงแรงมากขึ้น แล้วก็เลือดเหลืองที่ฮาซาร์ดมีเนี่ยไม่ไปทบกับการ์ดแล้ว ก็เลยทำให้ฮาซาร์ดเนี่ยถึกน้อยลงมากๆ เขาก็เลย buff ให้กำแพงของฮาซาร์ดเนี่ยเลือดเยอะขึ้นอ่าเลือดเยอะขึ้นแล้วก็ทำ damage เยอะขึ้นเพื่อให้ฮาซาร์ดปกป้องตัวเองได้มากขึ้นนั่นเอง นะครับส่วนไรฮาร์ดเนี่ย rank สูงๆไม่ค่อยมีคนเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าโดน nerf ให้เก็บ ulti ช้าลง เก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเอ่อน่าจะโฟกัสคล้ายๆจังเกิลควีนคือทำให้ rank น้อยๆ เล่นตัวละครอื่นบ้าง เพราะว่าไรฮาร์ดเก่งมากๆใน rank น้อย แต่ว่าใน rank สูงแทบจะไม่มีคนเล่นแล้วก็โดนโฟกัสโดนเคาน์เตอร์ค่อนข้างง่าย เพราะนั้นความเก่งของไรฮาร์ดเท่าเดิมไม่ได้เก่งขึ้นหรืออ่อนลงมากนะครับแต่ว่าอาจจะแบบว่าช่วยให้คน rank น้อยๆสู้กับมันได้ง่ายขึ้นเพราะว่า ulti มันเก็บช้าลงนะครับแต่สุดท้ายแล้วตัวมันก็ยังเก่งอยู่ดีไฮไลท์สำหรับ patch นี้สำหรับผมเลยนะ Sigma Sigma เพิ่ม damage กระแทก สิบ หน่วย ส่งผลอะไรบ้าง การเพิ่ม damage กระแทก สิบ หน่วยทำให้ Sigma เนี่ยสามารถกดดันพวกตัวล้วงได้มากขึ้นครับ โดยเฉพาะตัวล้วงที่เลือด สองร้อยยี่สิบห้า ยกตัวอย่างเช่นซอมบ้าอย่างเงี้ยปกติแล้ว Sigma ยิงซอมบ้า สี่ นัดไม่ตายนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดยิง สี่ นัดไม่ตาย อ่าก็เลยทำให้ อ่า เฮ้ย ใช่วะปกติ Sigma ยิงนัดละ สี่สิบเก้าถูกไหมสี่สิบเก้า สี่สิบเก้า สองร้อย ใช่ ไม่ตายนะครับ เขาก็เลย ปรับให้มันแรงขึ้น เฉพาะ damage กระแทกนะต้อง
อยากเล่นอาร์ขึ้นแรงสูงสูงครับช่วยแนะนำทีครับ
ต้องยิงโดนนะครับ ต้องยิงโดนนะถึงจะมีผลนะครับ ถ้าใครยิงแบบเฉียดๆระเบิดเนี่ยระเบิดเนี้ยไม่มีผลนะครับ ลูกต้องกระแทกศัตรูถึงจะยิงแรงขึ้นอ่าเพราะนั้น patch นี้ Sigma ก็จะรับมือพวกตัวล้วงได้ดีขึ้น กดดันตัวแยกเล่นได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกะที่แยกเล่นอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ช่วยปิด damage พวกตัวเลือดสองร้อยห้าสิบ ได้ดีขึ้นด้วย เพราะว่า damage มันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเห็นไหมปกติยิง สี่ นัดไม่ตายนะ แต่ตอนนี้คือยิงแคทตี้สี่นัดตายแล้วอ่าเพราะนั้น patch นี้ถามว่า Sigma จะเป็น meta ไหมผมมองว่า Sigma ยังไม่เป็น meta เพราะว่าช่วงนี้ตัวละครที่เก่งจะเป็นตัวละครประเภทล้วงหรือเล่นเร็วมากกว่านะครับแต่ Sigma ก็เก่งขึ้นแล้วก็น่ากลัวมากขึ้น คือใครที่เป็น main Sigma ก็คือดีใจตรงที่ว่าเราทำให้ศัตรูต้อง respect เรามากขึ้น หรือเคารพเรามากขึ้นไม่ใช่เดินผ่านหน้าเราไปแบบไม่เห็นหัวเรานะครับ Bastion รู้สึกว่าแต่ปรับมาคือ damage ในการ bully tank ดีขึ้นเยอะเลย ผมไปเล่นมาวัน สอง วันนะ ผมเจอ Bastion ค่อนข้างเยอะ รู้สึกว่าคนเล่นแทงช่วงนี้เจอ Bastion bully กันค่อนข้างหนักนะครับแต่ปัญหาของ Bastion ก็ยังเป็นเรื่องเดิมคือตัวมันค่อนข้างใหญ่โดนฮันโซเคาน์เตอร์โดน Dva counter โดนอ่าเขาเรียกอะไรพวกตัว hitscan damage ใหญ่ๆเคาน์เตอร์ค่อนข้างหนัก แต่ว่าพอเป็นด่านกว้างๆ มีคนปกป้องอะไรเงี้ย รู้สึกว่า Bastion เล่นค่อนข้างง่ายแล้วก็เก่งมากๆ มีโอกาสที่จะเป็น meta ไหมผมว่าเฉพาะบางด่าน เพราะว่าบางด่านมัน Bastion มันโดนเข้าหลายๆทางมันก็เล่นค่อนข้างยาก แต่ว่าผมอาจจะพิจารณาให้ Bastion จาก tier B มาเป็น tier A หรือ tier B บวกใน patch นี้เลยก็ว่าได้ เพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างเก่งแล้วก็น่ารำคาญนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งจนรู้สึกว่าต้องเล่นทุกด่านขนาดนั้นอ่าถ้าใครที่เป็นแฟนคลับ Bastion ก็น่าจะดีใจเพราะว่าตัวมัน damage ค่อนข้างเสถียรนะครับ เสถียรมากๆนะครับเฟย่าเฟย่าเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าการปรับในครั้งนี้เนี่ยทำให้เฟย่าจะตก meta นะครับก็คือเขาลด damage กระสุนกระแทกกระสุนไอกระสุนซูมเนี่ยให้เบาลงทั้งกระสุนที่ปักแล้วก็กระสุนที่ระเบิดอย่างละสิบหน่วยนะครับ เห็นไหมมันก็เลยทำให้ฆ่าแคสซิดี้ไม่ได้ จริงๆแล้วจะบอกว่าฆ่าแคสซิดี้ก็ไม่ได้ฆ่าคิริโกะยังไม่ได้เลยนะ ปกติสองนัดปักเนี่ย
เจ็ดเก้า พี เอฟซี เอช วิโด
คิริโกะจะต้องตายถูกไหม แต่ทีนี้การ nerf ในครั้งนี้เนี่ยเขาทดแทนด้วย skill คอสอ่า damage ของ crossbow ก็คือ damage ธนูปกติเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ห้า หน่วย ซึ่งไอ้ damage เพิ่มขึ้นมา ห้า หน่วยตรงเนี้ยส่งผลทำให้เรารับมือ Tracer ได้ดีขึ้น ก็คือลดความสามารถในการยิงระยะไกล แต่เพิ่มความสามารถในการสู้ระยะใกล้ หลังจากนี้ก็คือเราสามารถยิงหัว Tracer ด้วยนัดปกติ สาม นัดจึ๊กจึ๊กจึ๊กตายแล้วนะครับปกติคือต้องยิง สี่ นัด ก็เลยทำให้เฟย่าใน patch นี้เนี่ยรับมือตัวล้วงได้ดีขึ้นทั้งในด้านของ damage แล้วก็เพิ่มระยะ dash ในการหนี Tracer หนีพวกตัวล้วงนะครับก็คือลดจุดอ่อนลงตรงที่ว่าระยะใกล้มันไม่ค่อยเก่งไป แต่ว่า nerf จุดแข็งก็คือระยะไกลทำให้เฟย่า patch นี้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นเล่นได้หลากหลายมากขึ้น ความโกงน้อยลง แต่ความเขาเรียกอะไรความ all around ความแบบภาพรวมของมันนะดีขึ้นนะครับถามว่ายังน่าเล่นอยู่ไหมผมก็ยังให้เฟย่าเป็นตัวละคร tier A อยู่นะหลังจากที่ผมไปลองเล่นมาทั้งในด้านของ damage แล้วก็ความสามารถในการตัวรอด แล้วก็ความหลากหลายในการเล่นนะครับที่ไม่ต้องพึ่งระยะอย่างเดียวแล้วเราสามารถเล่นแบบว่าเล่นทั้งระยะกลาง เล่นทั้งระยะใกล้นะครับยังเป็น meta อยู่ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับแฟนคลับเฟรย่าเผลอๆเก่งกว่าเดิมด้วย แต่ว่า ความเก่งดั้งเดิมหายไปนั่นเองก็คือเราฆ่าศัตรูฟรีซึ่งผมก็ชอบนะ เพราะว่ายอมรับเลยว่าสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดของเฟย่าคือการที่เรายิงธนูปักสองนัดแล้วศัตรูคือ ตายไปเลยมันทำให้แบบ support เล่นไม่ค่อยสนุก patch นี้ support จะรู้สึกว่าสนุกกับการสู้เฟย่ามากขึ้น แต่เฟย่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกากหรือเล่นยากจนไม่น่าเล่น หรือหายไปจาก meta นี้เลยนะครับเพราะนั้นเฟย่ายังเป็นตัวละคร tier A อยู่ Junkrat เพิ่มความเร็วเดินทางของกระสุนคลิกซ้ายทำให้รับมือตัวล้วงได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่า patch นี้ตัวล้วงเก่งมากๆอ่ะแล้วก็ nerf Major Perk ที่ทำให้กระสุนไวขึ้นลง เพราะว่าทดแทนไปแล้วอ่าก็เรียกว่าพยายามทำให้ Junkrat มีส่วนร่วมใน meta นี้มากขึ้นคล้ายๆกับ Sigma ครับตรงที่ว่าตัวล้วงมันเยอะตัวเร็วมันเยอะเลยทำให้แบบ Junkrat Sigma เนี่ยรับมือค่อนข้างยากเขาก็เลย buff ความสามารถในการทำ damage ของ Junkrat กับ Sigma ขึ้นมา ยังเป็นตัวละคร tier C อยู่นะ ผมไม่ค่อยเชียร์ให้เล่นเท่าไหร่ แต่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับ main Junkrat นะครับคือหายใจหายใจง่ายขึ้นใน meta ที่คนเล่นกันเร็วขนาดนี้ Reaper ค่อนข้างเก่งก็เลยโดน nerf ความสามารถในการดูดเลือดนะครับทำให้ล้วงยากขึ้นทำให้ หนึ่ง หนึ่ง ยากขึ้น แต่ Reaper ก็ยังเป็นตัวละคร tier A อยู่ เนื่องจาก perk warp เร็วยังคงเป็นหนึ่งใน perk ที่ดีที่สุดของ Reaper ยังคงอยู่ในเกมนะครับเวเนต้าเราพูดไปแล้วเนาะข้าม Venger nerf คล้ายๆกับ Reaper ก็คือ nerf ความสามารถในการเอาตัวรอดนะครับเมื่อกด skill เราจะได้เลือดฟ้าให้ได้รับเลือดฟ้าน้อยลง ห้า หน่วย คือ Venger เนี่ยมันคล้ายๆกับ Reaper ตรงที่ว่าเวลามันเข้าไปล้วง support เนี่ยมันถึกเกินนะครับมันถึกเกินเขาก็เลย nerf ตรงนี้ลง แล้วทำให้ support รับมือ Venger ได้ง่ายขึ้น หรือ DPS ตัวยืนรับมือ Venger ได้มากขึ้นนะครับแต่ Venger ก็ยังเป็น meta อยู่ <laughs> ต้องยอมรับว่า Venger ยังเก่งอยู่นะครับยังเป็น tier A อยู่Baptiste เพิ่มความสามารถในการต่อเนื่องในการช่วยเพื่อน โดยการลด cooldown skill E หรืออมตะ Baptiste ไม่ใช่ meta อยู่แล้ว แล้วก็การ buff สาม วิในครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น แต่พวก comp ยืน อย่างเช่น Sigma อย่างเช่น Bastion ก็จะเก่งขึ้นอีก รู้สึกว่าเขาพยายามทำให้ comp ช้าๆเล่นง่ายขึ้นใน patch นี้นะอีลาลี่อ่ะกระสุน ulti เล็กลง ข้อดีเลยก็คือเราจะโดนเราจะโดนโล่บล็อกยากขึ้น ข้อเสียเลยก็คือเวลากระสุนวิ่งผ่านศัตรูมันจะมันจะวิ่งผ่านยากขึ้นนะครับ ปกติเราสามารถยิงเฉี่ยวๆแล้วศัตรูติด ulti ได้ แต่ว่า patch นี้จะทำได้ยากขึ้น แต่ก็แลกมากับข้อดีตรงที่ว่ามัน หลบเขาเรียกอะไรนะ มันหลบโล่ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าปกติ ulti อิลาเลีย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะยิงเฉียดๆอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับปกติแล้วโล่มันจะแบบบล็อก ulti อีลารี่ค่อนข้างง่าย แต่พอกระสุนมันเล็กลงมันก็เลยสามารถเฉียดโล่ได้ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่สามารถยิงเฉียดเพื่อให้คนที่แบบโดนเฉียดเฉียดอะโดน ulti นะครับ เพราะนั้นก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียรวมกันในตัวจูโน่มีคนถามผมค่อนข้างเยอะว่าจูโน่พอจะเป็น meta ไหมหลังจากที่ยิง headshot ได้ผมตอบเลยว่าไม่ครับ หลังจากที่ผมไปทดลองเล่นด้วยตัวเอง แล้วก็ผมมองหลาย ๆ คนเล่นทั้งเพื่อนร่วมทีม ทั้งศัตรูปัญหาของจูโน่ใน patch นี้เลยก็คือเก็บ ulti ช้ากว่า support ตัวอื่น นะครับ ถึงแม้ว่าจูโน่จะยิง headshot ได้ แต่ headshot ในครั้งนี้คือออกแบบมาเพื่อให้เราสู้กับตัวล้วง เพราะปัญหาของจูโน่คืออะไร ปัญหาของจูโน่คือไม่สามารถสู้ Tracer ได้ หรือสู้ Sombra ได้ เพราะนั้นพอจูโน่มียิง headshot ก็เลยทำให้จูโน่รับมือ Tracer ได้ดีขึ้น รับมือ Sombra ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของจูโน่อยู่แล้ว อันนี้ก็คือเหมือนมากลบจุดอ่อนจูโน่ แต่ปัญหาของจูโน่ที่ยังคงอยู่ก็คือเก็บ ulti ช้ากว่า support ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นคิริไม่ว่าจะเป็นอาณานะครับก็เลยยังทำให้จูโน่ไม่ใช่ meta หลัก support แต่ก็เก่งขึ้นพอที่จะน่าเล่นมากขึ้นเพื่อสู้กับตัวล้วงแต่ไม่ดีพอที่จะอยู่ใน meta นะครับคิริโกะโดน nerf ให้กระสุนเล็กลงไอ้คิริโกะโดน nerf ให้กระสุนเล็กลงเนี่ยผมว่าเหมือนต้องการให้คิริเนี่ยกดดันตัวล้วงได้ยากขึ้นมากกว่าเพราะว่า คิริตอนนี้คือ support ที่รับมือตัวล้วงได้ดีที่สุดในเกมเพราะว่ามีความสามารถในการยิงแบบสุ่มๆแล้วไปโดนหัวตัวล้วงสองนัดตายนะครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้คนเล่นคิริโกะที่อยากจะเล่นเพื่อสู้กับตัวล้วงเนี่ยคุณจะต้องเก่งและแม่นจริงๆไม่ใช่ยิงสุ่มๆแล้วโดนเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าคิริโกะยังเป็น support ที่ดีที่สุดใน patch นี้อยู่ดีครับไม่ว่าจะเป็น support หลัก support รองทำได้ทุกอย่างรับตัวล้วงแต่ต้องใช้ความสามารถของผู้เล่นมากขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องดีทำให้คนที่เล่นเก่งมากๆแล้วเรารู้ว่าเนี่ยคนเนี้ยเล่นคิริโกะเก่งจริงๆกับคนที่เล่นได้ปานกลางก็จะรู้สึกว่าตัวเองจะต้องพยายามมากขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วโดน nerf คล้ายๆกับกรณี Tracer ใน patch ที่แล้วที่กระสุนเล็กลงคนที่เล่น Tracer เก่งไม่รู้สึกเดือดร้อนส่วนคนที่เล่น Tracer กลางๆรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากเล่น Tracer แล้วเริ่มหันไปเล่น Ranger มากขึ้นไปหันไปเล่น Reaper มากขึ้นเพราะนั้นคนที่เล่นคิริโกะไม่ค่อยเก่ง patch นี้ก็จะเริ่มหาตัวเลือกอื่นๆเช่นอานาแบปจูโน่อะไรเงี้ยครับแต่ว่า rank สูงๆยังคงเล่นคิริโกะเหมือนเดิมเพราะว่าคิริโกะมันเก่งจริงๆนะครับปฏิเสธไม่ได้ส่วนอูย่างโดน nerf ให้ skill พุ่งวิ่งช้าลงอ่า skill เอาตัวรอดเพราะว่าไอ้ skill พุ่งเนี่ย มันหนีพวก Ranger Reaper Tracer Sombra ง่ายเกินไปทำให้อ่าอูย่างเนี่ยกลายเป็น support ที่น่ารำคาญมากๆเพราะมันหนีแล้วมันก็ยิงสวนไปด้วยนะครับโดยเฉพาะคนเก่งๆเขาจะชอบทำแบบนี้อ่า เขาก็เลย nerf ความสามารถในการสไลด์ให้มันช้าลงอืมถามว่ามีผลขนาดนั้นไหมผมมองว่ามันก็ยังเร็วอยู่ยังเร็วอยู่แล้วก็อู่ย่างก็ยังเป็นตัวละครที่ถูกแบนใน rank สูงๆอยู่นะครับส่วนคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็จะเห็นได้เลยว่าตายง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะนั้นเอาจริงนะการ nerf คิริโกะกับอู่ย่างใน patch เนี่ยเหมือนเขาอยากให้คนเล่น support อื่นมากขึ้นเพราะว่า support ใน season เนี้ย season ที่แล้วแล้วกันนะครับคนเล่นกันแค่คิริโกะลูซิโอกับอู่ย่างพอคิริโกะโดน nerf อู่ย่างโดน nerf ให้เล่นยากขึ้นเราก็เลยเห็นอานามากขึ้นแบ๊บมากขึ้น buff จูโน่อะไรเงี้ยอ่าเหมือนเขาต้องการเพิ่ม variety support นั่นเอง อ่าแต่ว่าตัวความเก่งของอูย่างกับคิริโกะยังอยู่เท่าเดิมแค่ทำให้มันเล่นยากขึ้นเฉยๆอันนี้ก็เป็นภาพรวมของ patch นี้ที่ผมคิดนะถามว่า meta ยังเหมือนเดิมไหม <laughs> ผมคิดว่า meta ยังเหมือนเดิมยังหนักไปทางตัวล้วงแต่เวเนต้าจะเข้ามามีส่วนร่วมใน patch นี้มากขึ้นจากที่ผมเคยพูดว่าน้องกากมากเล่นใน rank สูงยากมากตอนนี้ผมถอนคำพูดแล้วตอนนี้น้องคือหนึ่งในตัวละครที่คุณควรจะเล่นให้เป็นนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าอยู่ในจุดที่กำลังจะโกงและข้อเสียมีอยู่แค่ข้อเดียวคือเล่นด่านกว้างไม่ได้ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นป่ะมันถือดาบอะ <laughs> นะครับประมาณนี้ครับสำหรับแพทนี้ขอบคุณครับ เพิ่งอัพคลิปไปไม่ได้ถึง หนึ่ง วันเลยครับ ผมเพิ่งอัดไป Sigma โดน nerf แล้วนะ แล้วเรามาอัปเดตกันครับว่าทำไมเขาถึง nerf เนาะคือ Sigma เนี่ยมันสามารถต่อศัตรูเนี่ย สี่นัดตายได้ โดยเฉพาะศัตรูเลือด สองร้อยห้าสิบอ่าอย่างเช่นพวกอานาแคสซิดี้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันโกงมากๆ ถูกไหม ซึ่งพอเขา nerf มาแล้วเนี่ย การที่ Sigma ยิง สี่ นัดเนี่ยศัตรูก็จะไม่ตายอ่าทำให้ Sigma ไม่โกงเกินไปนะครับ แต่ยังมีความสามารถในการกดดันศัตรูอยู่ในระยะใกล้ เพราะว่าตัวเลือด สองร้อยห้าสิบ เวลาโดนยิงโดน Sigma ยิง สี่ นัดใช่ไหม ปั๊บปั๊บมันจะไม่ตายแต่ถ้าต่อยปุ๊บก็ตายเลยอ่าแต่ยังสามารถกดดันพวก สองร้อยยี่สิบห้า เช่นซอมบ้าที่เป็นตัวล้วงหนักๆ ได้อยู่นะครับ แล้วก็ Sigma ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมไม่ไม่ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเขาลดความโกงของมันลง สอง วันที่ผ่านมาในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยผมเห็นแต่ Sigma เลยเพราะว่า Sigma มันเก่งแล้วก็โกงมากๆ คือมันกดดันทุกคนได้หมดเลยทั้ง DPS ทั้ง sup นะครับแถมแท้งก็แทบจะสู้ได้หมดเลยเพราะ damage มันแรงขึ้นเยอะไปหน่อยอ่าซึ่งการลด ห้า หน่วยก็สมเหตุสมผลนะสมเหตุสมผลจากที่ Sigma เป็น tier S คือตอนแรกผมจะเชียร์ให้คนไปเล่น Sigma กัน ตอนนี้ก็บอกได้ว่า Sigma อยู่ในจุดที่เก่ง แต่ไม่ได้ถึงก็ต้องเล่นทุกตาเหมือนวันวันก่อนนั้นเนี่ย <laughs> นะครับเพราะว่ามันมันมัน buff มาเยอะเยอะมากๆอ่าก็ไปพิจารณาลองเล่น Sigma ดูก็ได้ครับ เพราะว่าผมก็ยังมองว่า Sigma เป็นตัวที่เก่งใน patch นี้นะครับ แต่ยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ในเซิร์ฟ ซี นะ เซิร์ฟ ซี ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแต่เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมเจอทุกวันไอ้ทุกทุกตาเลยไปลองกันได้ ผมให้ตัวนี้เป็น tier A บวกสำหรับ patch นี้นั่นเอง